พบกับผมช่องคนมักม่วนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงการฝึกนกที่ไม่ควรทำนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ6:20นะครับ ต้องใช้หัวไฟนะครับ ไฟโคมนะครับ ก็ เป็นการฝึกนกที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเรามาเอาเขาตอนค่ำๆลักษณะนี้นะครับ จะทำให้เขาตกใจนะครับ แต่ว่า ผมมีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าผมทำงานนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งต่อนะครับ ก็เลยเอานกมาใส่ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ มาดูตอนเย็นนะครับ ตอนหลังเลิกงานนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาตกใจนะครับ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยจะคิดยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ควรที่จะทำนะครับผม เพราะว่ามันมืดค่ำแล้วนะครับ มันเป็นเวลานอนของเขา ถ้าจะให้ดีก็คือมาเอาพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับ ฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ ก็เลย สงสารนกนะครับ เผื่อฝนตกนะครับ ก็เลยต้องมาเอาเขากลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ผมมาใส่ไว้ตั้งแต่ประมาณ4 โมงนะครับ ก็นกก็สู้กันอยู่ พักใหญ่ๆนะครับ ผมดูอยู่ แล้วผมก็ต้องไปทำธุระของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะครับ ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ ผมมาเอานกนะครับ นกก็ใส่ไว้นู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะหมานไหมนะครับ ก็ขอย้ำเตือนเลยนะครับ ว่าไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำในลักษณะนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้เขาตกใจนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ค่อยมาเอาเขากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม แห้วตามเคยนะครับ ดูนะครับ ดูเขาจะตกใจนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ แต่ที่ผมกล้าใส่ทิ้งไว้ก็เพราะว่าผมจะครอบเพนียดอย่างนี้นะครับ ใช้ตะข่ายบางๆเล็ก ๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้องคุมไว้ให้ดีนะครับ เผื่อมีศัตรูนะครับผม อันตรายมากนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นนกใหม่นะครับ เจ้าทนายนะครับเพิ่งจับเชลยได้สองตัวนะครับผม หลิวตันนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ สนกกลับบ้านก่อนนะครับผม สงสารเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะตกใจไปมากกว่านี้ครับผม
ค่อนข้างที่จะตกใจนะครับ ดิ้นไม่หยุดเลยครับ มาถึงบ้านแล้วครับผม โอเคครับ